Tell you that I
อร่อยไหมครับ
all my heart. Do you hear?
ยังกินในร้านอาหารเลย แต่ปั้นกระติบข้าวเหนียว แต่มีเพลงฟังสุดยอดเลย
เมื่อเคยรักกันแล้ว
ดูกับข้าวเขามีอะไรบ้างวันนี้
ความผูกพัน
เอาน้ำซุป
แม้
เอาลาบหมู อ้าว แกงหน่อไม้ก็มี
ให้สัญญา
กินเป็นหม้อเลยนู่นน่ะ
คำมันของยายสา
เขากำลังกินความอร่อยอร่อย ตื่นมาแล้วก็กินเลย ใช่ไหมอ้วน วันนี้ไปไหนไหมลูก ไม่ได้ไป กินเสร็จแล้วกินข้าวจะทำอะไร
คำมันของยาย
ติว
ติว โอเค อ้าว ใครเดินผ่านหน้ากล้องแวบ
เธอผู้รอสามี
มีเพลงกล่อมเบาๆ สบายครับ
เนาะสบายคือไผบุ
นี่อืมไม่รู้แม่บ้านจะทำอะไรกินก็ต้มขี้เหล็กไว้ก็จะไม่แกงต่อ
กิโลจากกทมมีตำนานกล่าวขานเรื่องหนึ่งมีหญิงสาวรูปงามนาม
ตอนเย็นๆเล่นกีตาร์เพลงนี้มาฟังหน่อย
เขาคิดถึงและ
เล่นได้ปะวะ มีคอร์ดไหม
มันคง
ไม่รู้
ดังทะเลที่คู่กับหาดทรายที่มีความหมายคือเราต้องอยู่ด้วยกันแต่ตอนนี้มีเพียงแค่ตัวฉันเป็นเพียงรูปปั้นที่ทนฝนแดดลมนั่งรอเธอที่สามี
ละ
เอกินข้าวเสร็จออกกำลังกายช่วยป้าหน่อยได้ไหมเนี่ย
อยู่นาน
ยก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 ยางรถลงรถช่วยกัน
โอ้
เอา
คนนอน
เมื่อวานที่เขาไปเปลี่ยนล้อมาแล้วเนาะยกคนยกลงรถช่วยกัน
ที่เธอคอยกลับมานานก็
มันสูตรไหนเนี่ย กินข้าวเหนียวกับเอาช้อนตักกินเนี่ย
ไม่รู้
เออไม่เอามือปั้น
ดูฟังเอง
เหรอสูตรฟังเลยเลยอ้าวเสียงอะไรวะ อ๋อ อ๋ออันนี้ปั่นน้ำยานางแกงแกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็ก
มาพระยังไม่
ตักเอาหมดเลยลูกเอาหมดเลย
อยู่ที่สมิลา เราต้องอยู่อีกร้อยปี
กินหมดทุกคนแล้ว บี
อีกร้อยปีพันปีหมื่นปี
ร้อยปี พัน
จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนาน
เดี๋ยวตอนเที่ยงเที่ยงกินแกงขี้เหล็กกัน
ว่า
ไม่ได้กินนานแล้วคงอร่อย
ฉันนั่งรอเธอที่ตรงนี้นานแสนนาน
โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ เอาแค่นี้พอ
นั่งรอเธอ
นะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานลองลองลงเฉยๆคลิปนี้โอเคสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับจบคลิปแล้วนะครับ